สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมอยู่บนถนน สองสองหก บริเวณของบ้านพม่า อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ พาทุกท่านมาดูการขยายถนน สองสองหก บริเวณนี้ จาก สอง เลนแบบสวนกันไปกลับ เป็น สี่ เลนนะครับ นี่เป็นความคืบหน้านะครับ ก็ถือว่า คืบหน้าไปเยอะทีเดียวนะครับ เริ่มต้นแล้วนะครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ บริเวณของบ้านพม่า อำเภอศีขรภูมินะครับ เส้น สองสองหก ที่มาจากอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ มาจาก ทางบริเวณของห้างโรบินสันสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำแถวๆจากโรบินสัน บ้างแล้วนะครับ ขยายใหม่แล้วก็ บริเวณของบ้านพม่านะครับ ทางไป ปราสาทช่างปี่ อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม ที่จะขยายมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็เริ่มเอารถแบ็คโฮแล้วก็ เริ่มที่จะขยายบริเวณนี้แล้วนะครับ ถนน สองสองหก เขตอำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เลี้ยวขวาไปหลักเมืองจารพัฒนะครับ บริเวณนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ก็ไปยัง ปราสาทช่างปีได้นะครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของการ ขยายถนนเส้น สองสองหก บริเวณของ จากอำเภอเมืองสุรินทร์มายังอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตรงบริเวณนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นถ้ามาจากศีขรภูมินะครับ จุดเริ่มต้น หรือว่าเริ่มจากตรงนี้มุ่งหน้าไปยังอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับเห็นป้ายสิ้นจุดสิ้นสุดโครงการก่อสร้างจะมาเชื่อมต่อกับตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นถนนสี่เลนรองรับรอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณถนน สองสองหก อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ